They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
เหมือนเขารังเกียจร้านไงไม่รู้อะ <laughs> ไม่ไรเนี่ยมันจะเป็นสีขาว
ใช่
ก็คือบริสุทธิ์อยู่ แต่ผ่านผ่านการใช้งานแล้วมันก็เป็นสีอื่น
จะเอาคำคล้ำ
ออกคำครับ
เกิดจากการเกิดจากแรงเสียดสี
<laughs> เสียดสีเสียดสีหรือเผาไหม้
โอ้โหเฟรนช์ฟรายกูอยู่ใต้สะดืออยู่แล้ว
เฟรนช์ฟรายที่อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับ เชิญได้นะครับ โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจครับสามโรคเลือกเอาฮะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็กราบสวัสดีชาวเอ็นดูและชาวที่ชอบดูเอ็นทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่กุยบุรีนะครับพอดีเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนนะครับ น้องคนหนึ่งที่เขาขาย ขายอะไรวะ จริงๆก็โทรหาไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะเข้าไปนะอะไรเงี้ยว่าจะไปซื้อของไปอุดหนุนหน่อย จะไม่ได้จะไปอุดหนุนหรอกจะไปปั่น <laughs> นะครับเออน้องเติ้ลน้องเติ้ลนะครับ เดี๋ยวจะไป อุดหนุนเออคนดีนะครับ เดี๋ยวจะไปอุดหนุนหน่อยนะครับ เดินทางยี่สิบกิโลไปอุดหนุนน้องหน่อย <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ฝาก ช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอ้ยลมแรงจัด เดินทางกันก่อนดีกว่า
ผมมัก กะละแลงตองแตงพ่อพรศักดิ์ส่องแสงผมมัก ไทยหน้าบ่สองแถมได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม
ตลาดนัดแน่ๆลมสีเหลืองนั่นหรือเปล่า แม่นปะ อ๋อใช่จริงๆด้วยฮะ โอ้ยคนเยอะนี่หว่า ล้างมือก่อน แหม โอ้โหคนเยอะแล้วอะ คนเยอะมากแล้วอะ แอคด้วยอะแอคด้วยอะทำไมมองลูกค้าด้วยแอคด้วยอะ
อีตอแหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อร้านอะไรเนี่ย
โปตาเติ้ลเฟรนช์ฟรายยาวฮะ
โปตาเติ้ลเป็นปลายาวอ๋อ
โอ้โห
ทำจากอะไรเนี่ย
อันนี้ทำมาจากมันฝรั่งออสเตรเลีย
อ๋อมันฝรั่ง ผมนึกว่าเอามันสำปะหลังแถวบ้านทำ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
โดนเขาแล้วอะ
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ตอนนี้มีซอสตามป้ายเลยครับ
อันไหนอร่อยสุด
น่าจะเป็นพ่อค้าครับ
ไอ้
ถ้าไม่แซ่บเหมือนที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
<laughs> อยากกินอะไรไม่อร่อยอ่ะเติ้ลมีเปล่า
ไม่น่าจะไม่มีนะ
โอ้ต้องไปร้านอื่นแล้วเนาะ
โอ้พี่เจ้านายมาเยือนเลยเว้ยวันนี้
เออ ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเกียรติกับร้านผมมากครับ
เป็นเกียรติเลยเหรอเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ เกียรติลอลิง
เกียรติเราสิ สไปซี่นะ
รอรอคิวสักครู่นะครับ
ได้ ไม่รีบครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ามาเอาก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวแล้ว ได้ไปเดี๋ยวเรานมไม่ค่อยโตเนี่ยพี่นายมา โอ้พี่นายถึงที่แล้ว
เดี๋ยว
วันนี้เจ้าของช่องเจ้านาย ด้วย
ช่องช่องดูเอ็น
เอ็นดู ไม่ต้องพูด
อ๋อคือคือต้องบีบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ โอเคผมนึกว่าไปหั่นมันสำปะหลังแถวบ้านมา
ไม่ใช่ครับพี่มันต้องวิธีผ่านวิธีการบดกันอะไรเยอะแยะเลยพี่นาย
นี่
ให้พี่นั่งกินสบายๆใจตังคอ
อ๋อละ คิดว่าจะให้กินฟรีนะวันนี้
จัดไปให้เลยพี่ไม่เป็นไรมาทายให้ผมด้วย
เออพูดเล่นพูดเล่น อุดหนุนอุดหนุน
เอาเอาสักกล่องไหมพี่
เอาเป็น spicy อะครับ
สไปซี่
spicy
ได้สองชิ้นเลยครับพี่ให้สองชิ้นเลย
ฮะ สองชีสเหรอ
ได้สองชิ้นครับ
มีชีสเออใส่ใส่มันอะไรอร่อยก็เอามา
สไปซี่กับ sour cream แล้วกันพี่
ครับ
เอาสาหร่ายไหมครับเดี๋ยวผมใส่สาหร่าย
เอาครับเอาหมดเลย
ได้เลยครับ
<laughs> เอาไม่ไหม้นะ
เอาไม่ไม่หรือไม่ไม่
ไม่ไหม้
ไม่โอเค
ไม่ไหม้เติ้ลไม่ไหม้ <laughs> เออขายดีเนาะ
โอ้ย ใส่ดีครับพี่นายไข่มันฝรั่งครับ
โอ้ขายดี อืมครับโอ้แจ๋วเป็นน้องรักนี่นะครับร้าน ขายที่ไหนเนี่ยปกติขายที่ไหนบ้าง
อันนี้ผมขายตามนัดในละแวกกุยบุรีครับแล้วก็
กุยบุรี
เปิดท้าย ถนนคนเดิน
อ่า
นัดไล่ใหม่ครับอยู่แถวนี้ไป
อ่า คือโซนกุยบุรีไล่ใหม่
ใช่ครับพี่
อ๋อไม่ไม่ได้เป็นในเมืองประจวบเนาะ
กำลังกำลังอยู่ครับพี่เขาอยู่คน
อืมเขาไล่ไปเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นอ่ะนะ
เขาขอซื้อแฟรนไชส์กันเยอะ
แค่
ผมเลยยังก่อน
ซื้อไปขายหรือเปล่า
ซื้อไปตีทิ้ง
<laughs> ซื้อไปเผาอ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะครับฝีมือฝีมือน้องเติ้ลฝีมือ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ทำไมฝีมือไม่ได้คนข้างๆมานะเน่
พอตอนนี้พูดผิวเลยอะ
แล้วมาฝึกที่ว่าปั่นเองบดเองหมดเลยเหรอสูตรเอง
ใช่พี่ บีบเนี่ยบีบมันยากที่สุดแล้ว
อ่า
การบีบเนี่ยยากที่สุด
เหรอ บีบอย่างอื่นยากกว่าไหม
อันนั้นเขาใช้คำว่าเคล้น
เอาเคล้นนะ
เคล้น
อ่านี่จะเป็นวิธี
ได้ได้ได้
วิธีคั้น
เล่นนะ
<laughs> เอ้ย หัวชน
พระทำโทษอย่างหนัก
วิธีคั้นใช่ไหม
เคล้นเคล้น
คือเอาเคล้นเคล้นอ่า
ดูได้เลยครับพี่ไม่คิดตังค์ฮะ
ครับ ไม่คิดตังค์ด้วยไม่หวงสูตรด้วย
ไม่ห่วงครับ
ขายเฟรนไชส์ไหมเนี่ย
ใครทำได้เอาไปเลยนะ
ขายเฟรนไชส์ไหมอ่ะ
ยังครับพี่ผมอยากจะบริหารเองให้ได้สักสามสาขาก่อนค่อยปล่อยครับ
ยังใช่ไหม อ๋อ เคสามสาขา
เอาให้ชัวร์ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อืม แจ๋ว แล้วก็ไปลงหม้อนะครับ ปกติเต้นลงอ่างไม่ใช่เหรอ
จะพูดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ได้แต่ตรงนู้นพูดไม่ได้
เอาเอาตรงนู้นพูดไม่ได้ เกม
คือมันปวดหัว
อ๋อ
เดี๋ยวหัวระบบสัมผัสขึ้นนะ
อ๋อ อ๋อ มีระบบสัมผัสสั่นสะเทือน
ระบบสัมผัสเซ็นเซอร์ตัดที่หัว
ต้องเพี้ยเพี้ย ไปใช่ไหม
ใช่ครับพี่เมื่อกี้มันโคตรเป็น
เขาเขาเป็นกระเจียวเลย
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
อ่าไหม
อะไรนะ
น่ากินไหม
น่ากินน่ากิน มันแปลกดีนะผม
ใช่ครับพี่นายแต่เมื่อกี้ตื่นกล้องไงพี่นายถ่ายก็เลยเป็นโคตร
เขาเป็นกระเจียวเลย อ๋อถ้ายังไม่บีบไม่อะไรเนี่ยมันจะเป็นสีขาว
ใช่
ก็คือบริสุทธิ์อยู่แต่ผ่านผ่านการใช้งานแล้วมันก็เป็นสีอื่น
จะเอาคำคำ
อ๋อครับครับ
เกิดจากการเกิดจากแรงเสียดสี
เสียดสีเสียดสีหรือเผาไหม้
โอ้โหเพชรไฟกูอยู่ใต้สะดืออยู่แล้วเนี่ย
เป็นไฟใต้สะดือเฮ้ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
เฮ้ยมันเกี่ยว
ไม่ไม่ต้องเอาแล้วแล้วนั่นน่ะเป็นไฟใต้สะดือดีกว่า
พี่พี่ไหมพี่นาย โคตรไปเกี่ยวคุยเป็น
เจียวเป็ดเลย
แต่นี่ยาวได้ใจเลยพี่
ได้ใช่ไหมของผมไม่ต้องเอายาวมากนะ
ได้ครับ
เพราะว่าใส่กล่อง
แต่ผมตามไซส์ทำตามไซส์พี่ไป
เอ้ยงั้นงั้นก็ต้องสองกล่องต่อ อันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับเชิญได้นะครับ โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจครับสามโรคเลือกเอาฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
หน่อยเติ้ลฝากร้านหน่อย
เป็นฝ่ายยาว
โอเครู้เรื่อง
ยังไม่ถึงเลยคิดอยู่เหมือนกัน
ยังอ่ะ คิดอยู่อ่ะ
ฝากหน่อยนะครับเป็นฝ่ายยาวเราสองตั้งใจทำมากครับ
ครับ
ตั้งใจทำมาก
ครับเขาเขาเป็นกระเจียวเลย ปกติขายแถวปุยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอเคโปรตาเติ้ล
ถ้ามีโอกาสจะได้ไปขายที่ในเมืองประจวบแล้ว
อืมโอเค ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
พ่อค้ากันเองนะครับ เนี่ยนะครับพอผ่านมีประสบการณ์ปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีทันทีจากขาวบริสุทธิ์จะเป็นสีอื่น
โอ้โหเพชรไฟกูอยู่ใต้สะดืออยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ขายดีนะครับลูกค้ามาหลายรอบเลย รอบแรกลืมตังทอนรอบสองลืมของครับ ไม่ใช่ใช่ไหมอร่อยอร่อย คุณพี่นี่ซื้อหลายรอบแล้วครับเนี่ย รอบแรกเลย อ๋อเดี๋ยวต้องมาอีกแน่นอนครับ เอามาปาทิ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่นะคุณพี่นะเราต้องแกล้งแกล้ง
เอาหกสิบพอนะ
อ่าครับ
ขออนุญาต
ครับผมโอเค
เอาห้าสิบด้วยโอ้ขอบคุณมากนะครับพี่นาย
ครับครับห้าสิบเองเหรอ
ห้าสิบพอครับ
อ๋อโอเคยังไงฝากร้านเติ้ลด้วยเนาะ
ครับ
นะครับของดีเมืองกุยบุรีนะครับมาแน่นอนว่ามาอีกรอบหนึ่งแน่นอน
ได้ครับผม
ลืมตังทอน <laughs> เอออันนี้
เป็นไฟยาวไหมครับอร่อยนะครับ
เอออันนี้
เป็นไฟยาวไหมครับอร่อยนะครับ อร่อยนะครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
อร่อยนะครับ
เหมือนเขารังเกียจร้านไงไม่รู้อะ <laughs> เลยไปละโอเคฝากร้านน้องเติ้ลด้วยนะครับ โอเคโปเตเติ้ลนะโอเคฝากแฟนคนสวยด้วยนะครับทำให้เป็นผู้เป็นคนขึ้นมา <laughs> โอเคครับ
ครับผม
ครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปปั่นมา <laughs> ปั่นเละเลย นะครับโอ้ยยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องด้วยนะครับอยู่ที่ แถวโซนกุยบุรีเนาะแล้วก็มีแผนที่จะไป ประจวบในเมืองประจวบนะครับ นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้แจ้งเตือนฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมดูเอ็นนะครับ <laughs> เอ็นดูนะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ